เอาละฮะ เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Edward the Man Eating Train นะฮะ รถไฟกินคนที่ชื่อว่า Edward นะครับ คือเดือนหน้าเนี่ยจะมีเกมที่ชื่อว่า Choo Choo Charles นะครับ ซึ่งเป็นรถไฟกินคนเหมือนกันกำลังจะออกมาให้เล่นในเดือนหน้านะฮะ ซึ่งเกมนี้เขาบอกว่าเขาได้ inspire มาจากเกมนั้นนะครับ คือตัวโมเดลตัวรถไฟกินคนเนี่ยคล้ายมาก เหมือนเลยแหละ รถไฟจะออกในอีก 50 วินาทีนะฮะ แล้วมีปืนด้วย เพราะว่าในเกมนู้นคือต้องสู้กับรถไฟนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน มีปืนมีฮิว สวัสดีครับ อ๋อซื้อของได้ กระโดดข้ามระวังตกรถไฟนะ สวัสดีนาย เจ้าเอ็ดเวิร์ดมาหรือยัง คือเกม Choo Choo Charles เนี่ยคล้ายๆแบบนี้เลยนะฮะ เราอยู่บนรถไฟ อีกขบวนหนึ่ง ซึ่งต้องสู้กับรถไฟที่กินคน วิ่งมารอบๆเรา ประมาณนี้เลย อ๋อมี supply ด้วย มีกระสุน มีเงิน เก็บเงินได้อ่ะฮะ4 บาท อันนี้กล่องกระสุน เฮ้ย นี่ไงมาแล้ว อู้ เพื่อนช่วยกันยิง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โอ้โห เฮ้ยโดนด้วยเหรอ เดี๋ยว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 โอ้โห หลบก่อน หลบ วิ่งก่อน เพื่อนช่วยหน่อยสิ ยืนกันอยู่ เออ ยิง เฮ้ย reload ก่อน reload เอ้ย เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก reload reload ฮิวแป๊บหนึ่งฮิวแป๊บหนึ่ง ฮิวก่อน โอ้ โอเค โอเค หลบหลบเพื่อนหลบ อย่าขวาง โอ้โห โอ้โห โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย จะผ่านอยู่แล้วเนี่ยเมื่อกี้ ขอเปลี่ยนปืนหน่อย ปืนพกไม่ไหวเลย เรามี800ซื้ออันไหนได้บ้าง shotgun 20นี่อะไรเนี่ย Hollywood อันนี้ damage 70อันนี้ damage 20แต่อันนี้ยิงรัวกว่าใช่ไหม ส่วนอันนี้ damage 35 shotgun damage 20ซื้อทั้งสองกระบอกไปเลย อันนี้ด้วย นี่อาวุธหลัก อาวุธหลักคืออันนี้ อาวุธรองคืออันนี้นะฮะ แต่ในเกมนู้นเนี่ยจาก trailer ที่ดูเนี่ยคือเราอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ต้องควบคุมรถไฟด้วย อ้าวทำไมไม่ได้ไป เราอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า ว่ามีหลายเมืองแฮะ เอาละรอบนี้ไม่ให้พลาดเนี่ย ไม่ได้ขึ้นรถไฟ แต่ไปได้ด้วย เฮ้รถไฟรอก่อนกำลังจะไปที่เวสต์ฟิลด์นะฮะ ความยากระดับปานกลาง เอาสุ่มเมืองหรือเปล่า เหมือนเมืองจะสุ่มแฮะ อ๋อรอบนี้กลางคืนครับ มองทางยากหน่อย เอาเฮ้ยกระโดดไม่ได้ กระโดดไม่ได้ อ๋อ stamina หมด มาแล้ว มาแล้ว เอาละ ไม่โดน ยิงช้าจัง70โอ้รถไฟพังเลย โอ้โห โอ้ยมีกระสุนมีปืนด้วย มีปืนด้วย โดนไหมเนี่ย โดนโดนโดน โอ้ reload ก่อน reload ก่อน เก่งเกินไปไหมเนี่ยหลบก่อนเพื่อนหลบก่อน reload เร็ว ไม่โดนแฮะ หลบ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  โอ้โห มาแล้ว เดี๋ยวผมไปด้านนู้นดีกว่า ไปไหน ไปไหน ไปไหนโดน กระสุนก่อน มีปืนด้วยรถไฟ โอเคฮะฮิวก่อนฮิวก่อนมาอีกแล้วออกมาแล้ว reload แป๊บนึงปืนนี้ นี่โอ้โหโอ้โห รัวกว่าเยอะรัวกว่าเยอะ นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว หลบหลบเพื่อนหลบ โอเค โอเควิ่งไปนู่นแล้ว กระสุนหมด ขอกระสุนก่อน ฮิวด้วยฮิวด้วย กระสุนกระสุนอยู่ไหนกระสุน นี่โอ๊ย เอาเมืองยากๆหน่อยเพื่อน เราสู้ได้อยู่แล้วถ้าไม่ตกรถไฟซะก่อนเมื่อกี้ เมืองไหนมันยากๆมันกดตรงไหนเนี่ย เซ็งจริงๆอันนี้ไหมอันนี้ไหม กดตรงไหนไม่เห็นมีที่กดเลย หรือเพื่อนคนเดียวฮะ หรือคนเดียว สู้ไหวไหม สู้ไหวไหม อ๋อกล้องเป็นแบบ ไม่ได้ตามตัวคนฮะกล้องอยู่รถไฟ ต้องปรับเอาเอง อ่าฮะ <laughs> นายจะรอดไหม อ๋อระดับความยากคือสีอันนี้ฮะ สีแดงนี่คือยากสุดสีแดงเลยไหมเพื่อน โหวตยังไงอะโหวตตรงนี้เหรอ อ้าวไม่มีตัวโหวตแล้ว มาเอาจริงแล้วรอบนี้ เอาจริงแล้วระวังตัวรถไฟด้วย ใครจะไปรู้ว่าเดินไม่ได้เมื่อกี้ ทางมันก็มีให้เดินอยู่ ตกรถไฟซะงั้น โอ้อันนี้ง่าย มาได้เลยเจ้าเอ็ดเวิร์ด <laughs> เดินระวังหน่อยแล้วกัน ทางเดินอันตรายมาก เฮ้ยเพื่อน ปืนเจ๋งนี่ เอ็ดเวิร์ดนายอยู่ไหนมาแล้วรถไฟเสียงรถไฟ เสียงรถไฟมาแล้ว อันนี้ไม่น่าจะมีปืนนะฮะ นี่70ไปก่อน มาสิมาสิ นะฮะ เฮ้ยไม่โดน เพื่อนยิงจากไหนข้างบนเหรอ เขาขึ้นไม่ได้ นี่ขึ้นได้ ปืนนี้ดีกว่า รัวไปเลยเดี๋ยว โดนจับ อีกนิดเดียว นิดเดียว ลบ เฮ้ยไปทางนู้นบ้างดิเฮ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว กระสุนหมด พร้อมมาเลย เอ็ดเวิร์ด คือต้องช่วยกันสู้ใช่ไหม คนเดียวสู้ไม่ไหว มาแล้วฮะ มาเลย ไม่โดน เฮ้ยทำไมเลือดเต็ม ทำไมกลับมาเลือดเต็มอ่ะ โอ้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 ไปเหอะเพื่อนเพื่อนรีบไป รถไฟเริ่มพังแล้วเดี๋ยวเดินไปเร็วเพื่อน เพื่อนเร็วกว่านี้หน่อย ไปเร็วกว่านี้หน่อย โอ้ยมาไม่หยุดมาไม่หยุด โอเค โอเค โดน reload โอ้ยกระสุนหมดเร็วมาก ตรงนี้มีบันไดฮะเพิ่งเห็น reload ก่อน reload แล้วปืนนี้ โดนทุกนัด reload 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 พังไหมพังไหม ไปอีกแล้วอะ reload นานมากเลยปืนนี้ อ้าว จบ เจ้าเอ็ดเวิร์ด คือแค่เรามาถึงได้ก็พอใช่ไหมเนี่ยไม่จำเป็นต้องจัดการ151จริงๆเงินไม่ต้องเติมก็ได้นะฮะเงินหาไม่ยาก อ๋ออยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย อ๋อเอาอีกแล้วกระโดดไม่ขึ้น stamina หมดโอ้ นี่คือเอ็ดเวิร์ดนะครับเป็นเกมที่ได้ inspiration จาก Choo Choo Charles นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ